ทุกคนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 5 โมงเย็นค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชายฉันอยู่ๆก็อยากกินจิ้งหรีดขึ้นมาก็เลย search หาใน Facebook นะคะว่ามีที่ไหนบ้างใกล้สุด มันอยู่ใกล้เราใกล้สุด 10 กว่าโลก็คือเข็กน้อย เดี๋ยวเราไปตาม Google Map กันเลยนะคะ นี่มารับแล้วผู้ชายมารับแล้ว ไปหาจิ้งหรีด ถึงแล้วหมู่บ้านเข็กน้อยนะทุกคน เขาบอกว่าบ้านเขาห่างจากตรงนี้อีก 1.8 นี่ใครมาเที่ยวเขาค้อนี่มาดูวิถีชีวิตชุมชนม้งได้นะ มีไก่ดำด้วย ตอนนี้ถึงแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวไปตามหาก่อน ไหนเนาะพอดีหนูมาซื้อจิ้งหรีดอะค่ะ ตรงไหน หนูมาซื้อจิ้งหรีดตรงบ้านนี้เหรอ อ๋อ หมายถึงว่าไปแยกโน้นเหรอ
รถที่จอดตรงนั้นแหละ
รถที่จอด อ๋อ ไม่ใช่บ้านหลังนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ อ๋อ แยกที่ขับตรงไปเลยที่มีหมาเหรอ ที่บ้านหลังนั้นน่ะเหรอ ที่ไม่มีรั้วเหรอ อ๋อ โอเค มาพี่ชิวบ้านหลังนี้ผิดหลัง อะไรอะขอดูหน่อยได้ไหมอะมันคืออะไรอะหนูเหรอ ขอดูหน่อยได้ไหมครับแล้วหนูไปทำอะไรกินเหรอเออหนูหรืออะไรเนี่ย โอ้หนูนาเหรอเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหม <laughs> พอดีมาซื้อจิ้งหรีดค่ะ หาบ้านผิดบ้านโน้นเนาะโอเคค่ะไปะพี่จะถอยมา ได้ค่ะ ถึงแล้วนะทุกคน มีรังมันไหมมีรังให้ดูไหมอยากถ่ายวิดีโออะรังจิ้งหรีดอะใช่ใช่มีไหมอะ
มันยังไม่มันเกิดมันเพิ่งฟักวันนี้มันตัวน้อยๆ
อ๋อเหรอไปถ่ายได้ไหมอยากเห็นนะพอดีจะเอาไปลงช่อง
ได้
<laughs> ได้
นี่
โลนึงเนาะ
อันนี้แถมให้ไปเด้อ
อ๋อ โอเค
อันนี้แถมอันนี้คัดตัวใหญ่ๆไซส์เบิ่มๆแต่อันนี้จะเป็นแบบคลาสไซส์รวมกันหมดอันนี้แถมให้ไปเอาไปลอง <laughs> แต่
ขอบคุณค่ะ ได้ได้ โอเค ได้เลยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายนิดนึงนะ
ได้
แล้วกัดไหมเนี่ยหมาเหมือนจะกัดเนาะ
ไม่ ไม่กัดไม่กัด
<laughs> ไปดู แล้วปกติขายเยอะไหมอะขายส่งอย่างเดียวเหรอ
ขายส่งใช่
อ๋อ พอดีแฟนพี่เขาหาใน Facebook เขาอยากกิน ก็เลยดูหน่อยสิเขาชอบกิน
อ๋อ อ๋อ
นี่ค่ะ โอ้เลี้ยงเยอะนะเนี่ย
20 บ่อ
โอ้แล้วบ่อหนึ่งนี่มันได้ทีหนึ่งกี่โลเนี่ย
บ่อหนึ่งได้
อ๋อมัน
25 โล35 โลเนี่ยมันจะฟักแบบมันเป็นไข่แบบเนี้ยหนู
อ๋อ อ๋อ มันเป็นตัวเล็
ใช่ตัวเล็กๆแล้วมันก็ค่อยมาเป็นตัวใหญ่
กๆแล้ว อ๋อเหรอแล้วมันเป็นรำ
ใช่
อันนี้ใช้รำหรือว่าอะไรอะ
อันนี้เป็นกากมะพร้าว
อ๋อเหรอ
แล้วก็นี่มันจะออกมาเป็นตัวเท่านี้
โอ้
อืม
มันก็กินลำเนี่ยเหรอ
ไม่มันใช่ใช่มันกินลำมันเป็นอาหารจิ้งหรีดลำ
อ๋อ
ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลย
โอเคครับ
อันนี้แถมให้ไปนะตอนนี้คัดแล้ว
พี่เขาแถม
แถมให้ไปเลย
อ๋อ
<laughs> อันเนี้ยตัวใหญ่พี่เขาบอกแต่ที่เขาขายโล 150 คือคละไซส์
ใช่ อันนี้เป็นคลาสไซส์
อ๋อ
ใช่
เออ อ๋ออันนี้พี่เขาขายหมดแล้วมันเหลือแค่แบบเป็นอย่างนี้
ใช่อันนี้เพิ่งเกิดใช่เพิ่งฟักวันนี้
เป็นลูกมันใช่ไหมครับ
อ๋อ
อันนี้เพิ่งฟักได้
เลย วันนี้แหละวันแรก
วันแรก
โอ
อ๋อ้มันเป็นตัวแค่นี้เองเหรอ
<laughs> ครับผม
อันนี้แถมให้ไป
อื
ช่วยรีวิวให้ด้วยนะ
ม ได้เลยเดี๋ยวไปออกกล้องเดี๋ยวไปเอนี่
ได้เลยครับ
ค่ะ
ให้ใส่เบอร์ให้เนาะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวใส่เบอร์ใส่เพจให้
ตังอยู่ไหนอยู่ในรถเหรอ
ตังอยู่ในรถพี่เชียวเนี่ยเอาตังค์ให้พี่เขาแล้วอันนี้กี่วันคะถึงมันจะเป็นตัวใหญ่อย่างนั้น
อ๋อ30 วันกับอีก15 วัน
อ๋อเดือนครึ่ง
เป็น 45
เออเดือนครึ่งเดือนครึ่งอืม
ค่ะเดือนครึ่ง
บางทีก็ดูตัว
ค่ะ
บางทีก็
เนี่ยมันเป็นตัวขาวๆก่อนแล้วค่อยมาดำๆ
บางทีมันก็โตไวอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่
ใช่
อ๋อดีอะ แล้วคือตัวนี้คือมาจากไข่มันเลยเหรอหรือว่าเป็นตัว
จาก ใช่มาจากไข่เนี่ยเดี๋ยวเอาไข่เนี่ย
เอ้าเหรอ
เห็นไข่ไหมน้อยๆเนี่ยไข่เนี่ยอันนี้ไข่จิ้งหรีดนะน้อยๆเนี่ย
อ๋อ อ๋อมันเหมือนไข่มดอะไรอย่างนี้เลยเนาะ
นี่ ใช่เหมือนไข่มดออกมาเหมือนมดเลย
ฝั่งนี้แม่ฝั่งนี้ยังไม่ฟัก
เออ อ๋อไหนไหนไหนไปดูฝั่งที่ยังไม่ฟักสิ
อืม เอาไข่ส่องให้พี่เขาดู
อื ม
นี่
อันนี้คือยังไม่ฟักใกล้ละประมาณพรุ่งนี้จะฟักละ
อ๋อ อ๋อก็คือจะกลายเป็นตัวแบบโน้นเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ไหนพี่ดูสิ โอ้มันไข่เหมือนไข่มดเลยอะพี่ชิว
<laughs>
ใช่เออดีอะ แล้วมันก็จะอยู่เต็มนี้เลยเหรอพอตัว
ใช่ครับ
โอ้ดีดี
ประมาณ2 วัน วันนี้วันนี้
สอง
อันนี้คือเพิ่ง อันนี้ไป
ใช่ครับอันนี้เพิ่งจับ
เพิ่งจับไปที่เขาบอกว่าหมดอะ
อ๋อ
อันนี้เพิ่งวาง
อืม
ก็เฉพาะอันนี้แหละเพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่เพราะตัวไข่เนี่ยแหละเพิ่มโอ้ดีเลยดีเลย
อันนี้ยังไม่ทำยังไม่ได้ทำความสะอาด
ค่ะ
อืม
โอ้ครบป
แปดแปดเก้ามั่ว50 บาท
98ตอน
อืมอันนี้คือเดือนครึ่งกว่าจะโต
ชุด อันนี้
หมายถึงว่าแบบทำตั้งจิ้งหรีดอะเริ่ม
ครับอันนี้เพิ่งเป็นชุดที่สามครับ
ครับผม
อ๋อชุดที่สาม
ครับแล้วชุดที่สองเพิ่งขายไป
อืม
มีคนมารับเลย
ครับคือ
อ๋อ
แล้วมีคนมารับแล้วก็ส่งไปด้วย
อ๋อดีดีดีเนาะ
อันนี้คืออันนั้นคือต้มแล้วลวกแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือเวลาคนมาซื้อส่งเราก็ลวกอะไรชั่งน้ำหนักอะไรให้ส่งแพ็คอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคโอ้ดีอ่ะ
เอ้ยอันเนี้ยได้กี่โลครับเนี่ย
บ่อหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับประมาณ
บ่อหนึ่งจะได้25 ถึง 35
อืม
อืม
อันนี้เรทราคาเป็นไงบ้างนะคะถ้าใครซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่นะ
ถ้าส่งก็จะอยู่95 ถึง 110
เออต้องซื้อกี่โลขึ้น
ต้องอยู่ประมาณ100
ร้อยขึ้นใช่ไหมถึงจะได้95เผื่อมี
ใช่ครับ
อืม
คนแบบเอาไปขายเนาะ
<laughs>
เผื่อเราอยากรับไปขายบ้าง
ได้ได้พี่
<laughs> อยู่ใกล้ๆนี่เอง
เพราะส่วนมากที่นี่เขาจะเลี้ยงแต่จิ้งโก่งไงพี่
จิ้งโก่งคือจะตัวใหญ่ใช่ไหมครับอืม
ใช่จิ้งโก่งจะตัวใหญ่แต่ตัวนี้มันจะเป็นทองแดงทองดำมันก็จะเป็นไซส์เหมือนเมื่อกี้ที่พี่เอาไป
อ๋อ
อืมครับผม
อ๋อ
มันจะตัวเล็กหน่อย แล้วก็เวลา
แล้วไหนแพงกว่ากันนะจิ้งโก่หรืออันนี้
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เอาเหรอส่วนใหญ่อะไรแพงกว่ากันอันนี้หรือว่าไอตัวนด
อ่าจิ้งโก่ง
อ๋อ
เพราะจิ้งโก่งจะเลี้ยง3 เดือนกว่า
อ๋ออันนี้มันแค่เดือนครึ่งอะเนาะโอ้ระยะเวลามันสั้นกว่า
บางทีก็ 4 เดือน ใช่ครับ แต่ตัวนี้จะกินเก่งกว่า
อืม มันก็กินแค่ลำอันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับมันจะเป็นหัว
หรือว่าต้องให้อาหารทุกวัน
ให้ทุกวันพี่มันจะเป็นหัวอาหารจิ้งหรีดของมันโดยเฉพาะ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ยังเล็กอยู่คือสำคัญคือน้ำก่อนทีนี้
อืมน้ำเปล่าเนี่ยเหรอที่เขากินเนี่ยเหรอใส่ในนี้เหรอ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อใส่ในท่อนี้ อืม โอเค
โอเคครับผม
ขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวไปรีวิวให้เดี๋ยวไปรีวิวให้
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
เราซื้อมาเมื่อกี้เราล้างเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้จะทำการทอดแล้วนะทุกคน ใส่ในกระ
ตัวนี้จะเป็นตัวไหนตัวแบบ
อันนี้ไซส์แบบ big นะไซส์ใหญ่อะค่ะ ใส่แล้วนะ โอ้ เราต้องทอดทอดทอดไปเรื่อยๆประมาณเกือบ10 นาทีเลยนะทุกคน คนไปอย่างนี้แหละ วางทิ้งไว้แล้วก็คนคนคนอย่างเงี้ย ใช่ มันจะเหมือนแบบว่า ถ้ามันใกล้สุกอ่ะ มันจะมีเหมือนแบบติดกระทะอ่ะ กระทะก้นกระทะเนี้ยมันจะเหนียวเหนียวอ่ะทุกคน นั่นแหละ มันถึงจะได้ นี่นะคะ คนไปเรื่อยๆเลย คนเลงคนเลงไปเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ insert insert นี่โอ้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 ควันเข้ากล้อง โอเค นี่ทุกคนทอดมาได้สักพักแล้วใส่ใบนะคะ เราตัดใบเตยใส่ไปแล้วนะคะ
เนี่ยมันจะเหนียวเหนียวเนี่ย
ข้างล่างมันจะเหนียวเหนียวหน่อยๆ เฮ้ มีสีสันน่ากินใช่ เดี๋ยวมาซิม เดี๋ยวมาซิม
มืดตึ๊บดำปิดปี
ไม่ก็พี่ชิวบังกล้อง บังแสงเออ
ตักแล้วครับ ตักแล้ว ตัวไซส์คัดพิเศษครับ
เมื่อกี้ลองชิมไปหนึ่งตัว
ฟาร์มบอก
ไข่เต็มท้องเลยอ่ะ ไข่เต็มเลยอ่ะ เอ
สเด็จน้ำมันดีๆ สเด็จดีๆรอ ปิดแก๊สหรือยัง
ปิดแล้วจ้า พอวางได้เลย ค่ะ ขั้นตอนคลุก ผงวิเศษ นี่แหละ ความนวมอยู่ตรงนี้แหละ
หมดเลยเหรอ
ข้างล่างเยอะใจเลย
เค็มไปปะ ช้อนนึงอ่ะ
เออ แล้วก็คลุก
นี่ปริมาณเท่าไหร่วะเนี่ย
เอ้ย อันนี้ใช้ช้อนเอามาคลุกดิ
ฮะ
ปริมาณ290 กรัมอันเนี้ย เมื่อกี้ชั่ง กับผงวิเศษ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
1 ช้อนโต๊ะ ดูดีน่ากินมาก
แต่ร้านเขาใส่รสไอ้พริกไทยเนาะ
อ้าวเราก็มีพริกไทยนะ
ไทยกับซอสดำอ่ะข้นๆอ่ะ แต่อันนี้มันก็อร่อยอยู่นะเนาะ แค่รสดีอ่ะ
ไม่แล้วแต่ความชอบไง ใครชอบแบบอยากมีกลิ่นพริกไทยก็หยอกพริกไทยไง
อืม แต่ในรสดีก็มีพริกไทยแล้วไง
เอาเหรอ เออ แต่เราชอบแบบว่าแค่คลุกรสดีจบ นัวเหมือนกัน แซ่บเหมือนกัน
อืมลองดิ อืม
นี่นะจ๊ะ แมลงบิน
นะโชว์หนะ
นี่ดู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 
โชว์
ไข่เน้นๆอะไข่เน้นๆอะ
ไหนโชว์ก่อน โชว์ก่อน
ดู
ไม่เห็นไม่เห็นไม่โฟกัสไหนหน้ามันเป็นยังไงอันนั้นมันตูดไม่ใช่เหรอ
นี่น้ำเป็นแบบนี้
อืมมองไม่ค่อยเห็นนะอ่ะ
นี่ ไข่ดีมาก
กรอบไปปะเนี่ยกรอบไปปะเนี่ย
ไม่นะกำลังดีลองกินดูดิ อ่ะ
ไม่